อ่ะอย่างน้อยไม่น่าเกลียดอ่ะทุกคนอย่างน้อยเราก็สู้นะครับวันนี้เกมรุกเราทำได้ดีแต่เกมรับเราแม่งน่าเกลียดเกินเราแพ้เพราะเกมรับเลยครับแต่เราไม่น่าเกลียดเพราะเกมรุกนะโอเคครับก็ยังโอเคฮะยังยังแบบยังล้างอาถรรพ์นะกูนึกว่าจะ สามหนึ่ง อีกแล้วอย่างน้อยมันก็ทำให้เราหัวอุ่นลงอะอย่างน้อยนะครับเราล้างอาถรรพ์ไอ้สกอร์ สามหนึ่ง ไปแล้วกันคิดซะว่ามองในแง่ดีกูนึกว่าจะจบ สามหนึ่ง อีกแล้ว สามหนึ่ง แม่งทุกนัดจริงๆถ้าเราไม่เสียอะไรโง่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะสามลูกแรกอ่ะจริงๆสี่ลูกเลยด้วยเลยลูกที่สี่ก็ง่ายไปเออลูกที่สี่ก็ง่ายไปครับเกมรับเราเสียง่ายสี่ลูกเลยคือถ้าเราไม่เสียง่ายเกมรับนะอ่ะอย่างน้อยมึงพลาดเสียง่ายๆสักลูกหนึ่งหรือสองลูกเนี่ยเราอาจจะบุกไปตบเสือใต้เป็นแมวจริงๆก็ได้นะเว้ยเข้าใจว่าแต่คือเกมรับมึงป๋องแป่งมากแมนยูคืออะไรอ่ะมึงเสียง่ายกันเกินเกินเหตุง่ายทุกลูกเลยดูไปย้อนไปดูไฮไลท์ดิแม่งง่ายทุกลูกแต่เกมรุกอย่างน้อยนะครับมองในแง่ดีคือเกมรุกเราสู้นะครับเกมรุกเราพยายามตั้งเกมแล้วก็พยายามทำเกมรุกเราไล่มาสามลูกถือว่าโอเคในแง่นี้คือเกมรุกเราเอานะเกมรุกเราดีขึ้นนะอ่าเกมรุกเราดีขึ้นนะครับแต่เกมรับเนี่ยต้องปรับด่วนเกมรับนี่ต้องแก้ด่วนเลยให้ไวเลยนะเกมรับมึงทุเรศทุลังมากตอนนี้โอ้โหหลวมโคกเลยดังนั้นไปแก้เกมรับครับแต่เกมรุกดีขึ้นอันนี้คือเห็นพัฒนาการคือดีขึ้นนะถ้าเกมรับไม่พลาดง่ายนี่แม่งตบเสือเป็นแมวได้จริงๆนะเนี่ยเสียดายว่ะอ่ะแต่อย่างน้อยนะเว้ยฮอยลุนยิงมาเม็ดหนึ่งนะนะหนาวหนาวสั่นสั่นแล้วนะนุนเยสกักโป หนาวหนาวสั่นสั่นแล้วนะนุนเยสกักโป มึงสองตัวรวมกันเนี่ยลงมากี่นัดแล้วไอ้น้องฮอยลุนกูเพิ่งจะได้ลงสองนัดครึ่งเองยิงมาเม็ดหนึ่งแล้วมึงสองตัวรวมกันยิงสามลูกกูไล่มาหนึ่งเม็ดแล้วนะเว้ยเฮ้ย ระวังนะ ระวังนะเดี๋ยวถ้าฮอยลุนน้องกูยิงแซงมึงสองตัวเมื่อไหร่นะกูขิงยับยับเลยนะกูบอกก่อน <laughs> เอาอะเอาเติงว่ะเติงนี่ขนาดกูต่อให้มึงเล่นไปไม่รู้กี่แมตช์แล้วนะไอ้กักโปไอ้นุนเยสเนี่ยมึงยิงรวมกันนี่สามเม็ดเองเหรอวะจุ๋มจิ๋ม <laughs> นิดหน่อยนะครับผมนี่ฮอยลุนกูเบิกสกอร์แรกนะเว้ยเอ้เบิกสกอร์แรกนะเว้ยเอา ระวังไว้ให้ดีพี่บอกแล้วไงพี่ต่อให้สองพี่ไม่ได้พูดเล่นนะต่อให้สองตัวพวกนี้นะลิเวอร์พูลเขามีเตะนะครับทุกคนเตะรายการเลยครับ เฮ้ยให้พี่พูดไหมอ่ะให้พี่พูดไหมเดี๋ยวถ้าพี่พูดเดี๋ยวก็หาว่าพี่ไปล้อเลียนอะไรอีกอะไม่ใช่คือเนี่ยแมนยูเตะเด็กลิเวอร์พูลยังมาดูพวกเราเล่นเลยใช่ไหมพวกน้องๆหนูๆยังมาดูพวกทีมพวกพี่เตะเลยเห็นไหมฉะนั้นถ้าพวกพี่จะสนใจทีมน้องเหมือนกันเนี่ยมันก็เห็นเป็นไรใช่ไหมล่ะเราเป็นพี่น้องเรารักกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมใช่ป่ะไอ้พรุ่งนี้เราเตะบอลถ้วยอะไรอ่ะไหนพูดให้พี่ฟังดังๆชัดๆสิเราเตะถ้วยอะไรพรุ่งนี้ตอบให้พี่ฟังหน่อยเราเตะถ้วยอะไรครับบอกพี่ฟังหน่อยครับวันนี้แมนยูเตะแชมเปี้ยนลีกพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเตะถ้วยอะไรตอบให้พี่ฟังดังชัดๆถ้วยอะไร เอ้ยเอา <laughs> ถือว่าวันนี้ลดอาการหัวร้อนลงไปได้นิดนึง อย่างน้อยพี่รถถังกูยิงสองเม็ดนะอะอย่างน้อยคาเซมิโร่เดี๋ยวกูได้คืนฟอร์มแล้ว แล้วเดี๋ยวนัดหน้านะครับบังบัตรกูจะมาแล้ว รถถังจะไม่เดียวดายแล้ว เดี๋ยวมีรถเหล็กเข้ามาช่วยแล้วนะเนี้ย แต่เนี้ยมันแน่นะครับผม พี่บอกเลยนะ ต่อจากนี้นะเดี๋ยวถ้าอัมราบัตมาแบบสมบูรณ์เมื่อไหร่นะ แล้วก็เมาส์ด้วยนะ พี่บอกเลยกลางมันจะดีกว่านี้ มันจะแน่น มันจะตึง มันจะแข็งกว่านี้ ใจเย็นๆเด็กผี เราจะยากในช่วงแรกเนี่ยแหละครับ ช่วงต้นฤดูกาลนะฮะ เราจะออกสตาร์ทไม่ค่อยดีหรอกนะครับ ปัญหามันเยอะแยะด้วยนี่นั่นนะ เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าปัญหาแม่งเพียบเลยตัวเจ็บบาน ปัญหานอกสนามไอ้นี่เตะสองตัวอย่างแอนโทนีซานโชอีกเข้าใจป่ะ ออกสตาร์ทไม่ดี แต่เราเข้าใจมันได้เว้ย เข้าใจป่ะ แต่ถ้าตัวกูกลับมาเต็มเมื่อไหร่อ่ะ กูบอกเลยกูแข็งโป๊กรอได้เลย รอได้เลย ไอ้น้องฮอยลุนมันลงแค่เนี่ยสองแมตช์ครึ่งเอง มันยิงมาเม็ดนึงแล้ว มึงลงมันกี่ห้าหกแมตช์แล้วเนี่ย มึงยิงกันรวมกันสามเม็ดเองเหรอวะ จาเรียกแขกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ อันนี้พี่ซาวเสียง อันนี้คือวิธีการซาวเสียง อยากรู้ว่าเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่กันเยอะหรือเปล่า อยู่กันลืมเลยว่ะ <laughs> นี่ถามจริง โอ้โห รักพวกพี่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ รักทีมพี่ขนาดนั้นเลยวะ โอ้โหก่อติดสนามเลยตลอดเลยทุกแมตช์เลยอะนะเวลาแมนยูเตะนี่แม่งเหมือนเป็นทีอีกทีมหนึ่งของมันเลยนะ <laughs> เหมือนแมนยูนี่เป็นอีกทีมทีมรักของเด็กลิเวอร์พูลอีกทีมนึงเลยอ่ะเกาะติดสนามตลอด <laughs> ไม่เคยห่างหายไปไหน รักกันจริงๆนะ โคตรรักกันเลยว่ะ <laughs> ไม่หลับไม่นอนเลยอ่ะ เออนะครับผมสุดยอดดีครับพี่ชอบนะ อย่างน้อยเนี่ย เด็กผีเวลาเชียร์บอลจะได้ไม่เหงา เองจะเข้ามาล้อจะเข้ามาบัฟโอเคดีครับ มันจะได้เป็นสีสัน มันจะได้แบบ เออ มีอะไรให้แบบไม่ง่วง ไม่หลับ เออมันได้รู้สึกว่าเออมีเพื่อนหน่อย ไม่งั้นเหงาเลย เดี๋ยวดูฟอร์มแมนยูช่วงนี้เล่นอย่างเหงาเลย <laughs> ฟอร์มแมนยูช่วงนี้เล่นอย่างเหงาเลยเองไม่มาดูด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งเหงาไง แต่ถ้าเองเอาเข้ามาเนี่ย มันก็ยังแบบ เออแบบ ได้พงได้พูดได้เถียงได้แบบได้เห็นได้อะไรได้วงได้บัฟอะไรกันเออได้แบบเออได้ไม่เหงานู่นนี่นั่นนะตามนั้นเองจะล้อก็ล้อไปฮะทีมพี่แพ้นะครับผมนะรับสภาพไปครับทีมพี่แพ้ก็ให้ล้อไปฮะเรื่องปกติเพราะเดี๋ยวถ้าเองแพ้มาพี่ก็ล้อเองเหมือนกัน <laughs> แฟร์ พี่ก็ล้อเองเหมือนกันฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลแพ้แล้วจารย์บีจะไม่ล้อเปล่าพี่ก็ล้อ <laughs> พี่ก็ล้อเหมือนกันครับนะฮะฉะนั้นตามสบายนะครับผมเออส่วนวันนี้แมนยูทำเต็มที่แล้วเกมรุกดีขึ้นแต่สิ่งที่ยังทุเรศอยู่คือเกมรับอันนี้ต้องไปแก้และที่ต้องไปแก้คือครึ่งแรกมึงทำได้ดีทุกครั้งเลยแต่มึงจบไม่ลงก่อนเนี่ยแล้วมึงมาโดนเขายิงง่ายๆเนี่ยมึงแก้ตรงนี้ด่วนด้วยเพราะทุกนัดเลยนั่นน่ะกูเปิดดูมาตั้งแต่นัดแรกยันถึงนั้นเนี่ยเหมือนเกือบทุกนัดเลยฮะเหมือนกันทุกนัดเลยครับครึ่งแรกนี่เปิดมาสวยเลยโอ้ทรงหล่อทรงสวยนะพอเขาโต้มาทีเดียวมึงเสียแบบป๋องแป๋งง่ายๆแล้วมึงก็ทรงเสียแล้วมึงก็โดนไปเรื่อยๆเข้าใจไหม เลิกนะ และก็แก้นะ ปรับปรุงไว้ให้ด่วนเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับผม และเราก็รอตัวใหม่ๆของเราที่จะยอยกลับมาฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวมันจะดีขึ้นครับ เด็กแมนยูเด็กลิเวอร์พูลวันนี้ช่วยกันเชียร์นะ ไม่รู้ว่าช่วยกันเชียร์แมนยูหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะฮะ แต่เข้ามาเชียร์ด้วยกันนะฮะ แมนยูอ่ะเชียร์แมนยูกันอยู่แล้ว แต่ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นบาเยิร์นพูล <laughs> เออ นะครับผมฤดูกาลนี้มันยากหน่อยครับ ช่วงต้นฤดูกาล แต่เราเห็นแผลแล้ว เนี่ยเราเนี่ยเราเจอบาเยิร์นเราก็เห็นแผล จริงๆบาเยิร์นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะ จริงๆ ไม่ได้น่ากลัวที่คิด เอาเอาพูดตรงๆนะ ไบรตันยังดูน่ากลัวกว่า การเซตกงเซตเกมบางทีเรายังหาบอลไม่เจอหรือว่าเจอไบรตันอ่ะ แต่บาเยิร์นเนี่ยเขาก็เล่นตามเกมของเขา เขาก็ไม่ได้อะไรเลยนะ เขาเจอเราเขายังประหม่าเราด้วยซ้ำ เขายังแบบกลัวเรายังมีแบบดูเชิงเรานะ ไม่กล้าแลกอะไรกับเรามากนะสำหรับบาเยิร์น แต่เราต่างหากครับที่ไปเปิดแผล ไปเปิดข้อความผิดพลาดให้เขาโจมตีเราทั้งนั้นเลย ทั้งสี่ลูกอ่ะลูกที่สี่อาจจะไม่อันนี้ก็ได้อาจจะบอกว่านับเป็นการเข้าทำบาเยิร์นก็ได้อ่ะที่เขาเซตมาแล้วเขาหยอดตักเข้ามาอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่สามลูกแรกเนี่ยเราพลาดเองหมดนะฉะนั้นจริงๆบาเยิร์นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดที่ถ้าเราไม่พลาดง่ายๆเผลอๆเราจะบุกไปตบบาเยิร์นเป็นแมวจริงๆนะนะฉะนั้นไปแก้เกมรับด่วนครับแก้อย่างแรกคือมิดฟิลด์ก่อนเลยครับอีเช่นไม่เหมาะเป็นตัวจริงแล้วครับอีเช่นเหมาะกับเป็นตัวพลิกเกมเหมาะเป็นตัวทีเด็ดหรือเหมาะกับเป็นตัว backup ไว้ครองบอลในครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วครับไม่เหมาะกับเป็นตัวจริงแล้วครับเพราะพลังงานไม่ได้แล้วครับฉะนั้นตัวจริงอ่ะต้องบังบัตรเท่านั้นครับถ้าอัมราบัตยังไม่มาใช้แม็กโทไปก่อนคืออีเช่นต้องเป็นตัวเลือกท้ายแล้วครับไม่ใช่เป็นตัวเลือกแรกแล้วเพราะพลังงานคุณภาพมันไม่ได้แล้วครับโดยเฉพาะเรื่องเกมรับมันไม่ได้อยู่แล้วครับเกมรุกก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่เกมรับมันไม่ได้แล้วนะอย่าไปไปแก้มไปฮะแมนยูนะเราเห็นแผลเราก็ค่อยๆแก้มไปโอ้โหมีแต่วันนี้มีแต่คนสวยมาให้ดาวนะอย่างน้อยอ่ะพี่ก็มีคนสวยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมาชโลมจิตใจนิดนึงนะถึงแม้พี่จะผิดหวังกับเกมการแข่งขันนะเออแต่อย่างน้อยพี่ก็รู้จิตใจชื้นนึงอ่ะมีสาวๆมาให้ดาว <laughs> เอาอย่างน้อยอ่ะผมยังมีความหล่ออยู่นะเว้ย <laughs> เออยังมีความหล่ออยู่อ่า คนสวยมาอีกคนว่ะโอ้มีแต่สาวทั้งนั้นเลยที่ให้ดาววันนี้หนึ่งพันดวนน้องลูกว่า comeback เอาตึงๆใครหย่อนเนี่ยดูน้องๆสาวๆไว้เห็นไหมสามคนเนี่ยน้องกนกวันน้องไอดิวน้องลูกว่าเนี่ยตึงหมดเลยสามคนสุดยอดโอ้โหกำลังใจพี่ชื้นเลยอ่ะพี่หายหัวร้อนเลยครับน่ารักจังเลยอ่ะทั้งสามคนเลยครับนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆพี่กอดทั้งสามคนเลยเลยนะเนี่ย <laughs> กอดแบบน้องนะกอดแบบน้องอย่างน้อยอ่ะดูสิยังอยู่อยู่ตึงอ่ะดูสิเออกำลังใจไอเราพวกเราหนุ่มๆนะที่ดูอยู่ในนี้นะดู น้องๆทั้งสามคนเป็นตัวอย่างดูสิเนี่ยเอออะไรนะหนุ่มๆเอาไปเปสาวส่วนสาวๆเอามาเปจานต่อจัดไป <laughs> ตึงอยู่กับพี่ตลอดเป็นไง สุดยอดมันต้องอย่างนี้ใครนอนหลับฝันร้ายฝันไม่ดีพี่ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยพี่ฝันดี <laughs> เพราะมีสาวๆมาเปย์ดาวให้ครับพี่ฝันดีครับ <laughs> ตึงจัดเลยอะนะครับผมโอเคนอนหลับฝันดีครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเชียร์ทีมรักเรากันครับถึงแม้ว่าเราจะพ่ายแพ้ไปแต่ก็สปิริตของแฟนบอลทุกคนนะที่เชียร์ยันจบเกมเนี่ยสุดยอดครับนับถือใจเยี่ยมมากถึงทีมเราจะห่วยในตอนนี้แต่มันไม่ใช่ตลอดไปในอนาคตหรือต่อจากนี้กูจะกลับมาเป็นตัวตึงผู้ชนะเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วกูแม่งเครื่องดีเซลกูแม่งแรงไปต้นน่ะกูออกตัวไม่แรงหรอกแต่ถ้าติดเครื่องเมื่อไหร่น่ะกูยิงยาวกูบอกแค่นี้แหละนะครับผมรอก่อนแล้วกันใจเย็นกูมาแน่ <coughs> เอา